ราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม มีข่าวดีด้านการงานว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงดีๆ การเปลี่ยนแปลงจะยังไม่เกิดขึ้นเดือนนี้ แต่ข่าวดีมาก่อนแล้ว ทำให้ใจชื้น มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น เพราะจะได้รับโอกาสที่ทำให้เติบโตก้าวหน้า การเงินงอกงามดีมาก แต่อาจเก็บไว้ไม่อยู่ ด้านความรัก คนโสดสนิท รักใหม่ยังไม่เข้า รักเก่ากลับมาแต่ยังอึมครึม คุณเบื่อแล้วกับความรักแบบนี้ อาจไม่รับเขากลับ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณทำดีที่สุดแล้วที่จะให้ความรักพัฒนา แต่เขาเรื่อยๆเอื่อยๆไป จนคุณถอดใจ ไม่ยื้ออีกต่อไปแล้ว คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขากำลังหลงระเริงกับอะไรบางอย่าง จนดูแลคุณน้อยเกินไป คุณก็สุดจะยื้อ ต้องปล่อยวาง ปล่อยเขาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงานการเงินและความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาเกิดคุณจะหาลัคนาไม่ได้ คุณดูคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้อิงจากลัคนาค่ะ แล้วก็จะใช้ไพ่ในการทำนายล้วนๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปเลยนะคะ จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะคลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ถ้าต้องการทราบดวงส่วนตัวก็ขอให้ทักไลน์มาคุยกันมาถามรายละเอียดกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ใต้ description นี่แหละค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันก่อนเลยนะคะ ไพ่ที่ประกบตัวคุณคือไพ่การเงินสวยๆเลย ทั้งไพ่ราชาถือเหรียญและราชินีถือเหรียญ แปลว่าการเงินเจริญงอกงามมาก มีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้หลายทิศทาง มีความมั่นคงในชีวิตดี การงานมั่นคงดี และมีไพ่ของข่าวดี เกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาด้วย ก็คือไพ่เด็กถือไม้เท้า แปลว่าคุณอาจจะได้มีการริเริ่มงานใหม่ๆ ไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรเดิมแต่ได้เปลี่ยนแผนกได้เลื่อนขั้น หรืออาจจะมีข่าวคราวเรื่องงานใหม่ๆที่องค์กรใหม่อาจจะมีคนมาเสนอ ขอซื้อตัวคุณไปทำงานที่องค์กรของเขา หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะมองเห็นโอกาสในการจะขยับขยายกิจการ เปิดสาขา สอง สาม สี่ เพิ่ม หรือโอกาสที่จะมีคนมาร่วมหุ้นร่วมทุน เป็นโอกาสที่จะทำให้การงานของคุณเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น แต่ว่ามันเป็นแค่ข่าวก่อนนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ การเปลี่ยนแปลงอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะ แต่ได้รับข่าวคราวดีๆแบบนี้ แล้วก็เป็นข่าวคราวที่ แน่นอนด้วยว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆเนี่ยมันก็ทำให้คุณมีความสุขใจชื้นขึ้นแล้วว่าคุณไม่ได้ย่ำอยู่กับที่คุณไม่ได้กำลังจะเดินถอยหลังอยู่แต่คุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จค่ะก็เลยทำให้ไพ่ในใจลึกๆของคุณได้ไพ่ The Star ก็แปลว่ารอคอยการเปลี่ยนแปลงอย่างมีความหวังแต่ก็เป็นความหวังที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นความหวังแบบลมๆแล้งๆเดี๋ยวมันจะต้องเกิดขึ้นแต่จะรอคอยเนิ่นนานแค่ไหนขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงเดือนหน้าเลยบางคนอาจจะต้องรออีกหลายเดือนหน่อยนะคะ ทีนี้ปัญหาที่เจอคือไพ่ประจำตัวคุณดันเป็นไพ่ห้าเหรียญซึ่งเป็นไพ่ของคนที่มีเงินแต่ไม่ได้ใช้หรือเอามาใช้ไม่ได้ก็แปลว่าคุณจะมีรายจ่ายเยอะทำให้เงินที่เข้ามามากมายนั้นเนี่ยมันก็ต้องสูญเสียไปนะคะหรือว่าคุณอาจจะมีพันธะภาระที่คุณจะต้องดูแลแล้วคนที่คุณดูแลอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะต้องใช้เงินเยอะในช่วงนี้หรืออีกทีนึงเป็นวิธีแก้เคล็ดนะคะถ้าคุณไม่ได้อยากที่จะต้องสูญเสียเงินไปให้นำเงินไปหลบซ่อนเอาไว้ในรูปแบบที่คุณจะถอนออกมายากๆให้มันตรงตามลักษณะของไพ่ห้าเหรียญก็คือมีเงินอยู่แต่ใช้ไม่ได้อาจจะไปเก็บไว้ในรูปแบบของอสังหาไปซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือในรูปแบบของการลงทุนไปซื้อทองซื้อหุ้นซื้อแล้วมันอาจจะจมทุนหน่อยซื้อแล้วมันอาจจะยังไม่สามารถจะเห็นกำไรงอกเงยจากตรงนี้ได้แต่ว่ามองไปในอนาคตเบื้องหน้าเนี่ยมันก็น่าจะงอกเงยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่คุณทำแบบนี้มันคือการลงทุนที่ดีเป็นการลงทุนระยะยาวแล้วก็เป็นการแอบซ่อนเงินเพื่อที่ไม่ให้ก่อเกิดเรื่องของการจะต้องมีรายจ่ายที่คุณไม่อยากจะจ่ายเข้ามาด้วยค่ะ ทางด้านคนรอบข้างนะคะเจ้านายเมตตาคุณดีให้ความรักใคร่คุณดีถ้าคุณไม่มีเจ้านายแปลว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าฟรีแลนซ์คุณก็มีลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยพวกเขาก็เอื้อเอ็นดูคุณดีแล้วก็มักที่จะมาสั่งสินค้าและบริการของคุณเสมอๆหรือบางทีเนี่ยก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงปากต่อปากบอกผู้คนรอบข้างให้มาใช้สินค้าและบริการของคุณอยู่เรื่อยๆด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครที่จะมีปัญหาอะไรหนักกับคุณแต่ถ้าเคยมีปัญหากันมากับเพื่อนร่วมงานคนไหนจะยังมีปัญหานั้นต่อไปถ้าเพื่อนร่วมงานคนไหนที่ไม่ได้มีปัญหากันมาก็ไม่มีปัญหาต่อไปค่ะ แต่ว่าลูกน้องนี่สิสำหรับใครก็ตามที่มีลูกน้องลูกน้องค่อนข้างที่จะชอบขัดอกขัดใจชอบเถียงดื้อแต่ว่าเขาได้ไพ่เล็กนะคะดังนั้นเนี่ยถึงเขาจะเถียงยังไงเขาก็ยังทำตามคุณในที่สุดนั่นแหละแต่อาจจะขอเถียงไว้ก่อนขอเถียงไว้หน่อยหรือบางทีดื้อเราสั่งให้ทำอย่างนึงก็จะไปทำอีกอย่างนึงก่อนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องวนกลับมาทำงานให้คุณตามที่คุณสั่งอยู่ดีนะคะก็อาจจะเหนื่อยใจกับลูกน้องนิดหน่อย ไพ่จบไพ่สรุปคือไพ่ของความเจริญรุ่งเรืองทางด้านอาชีพการงานความงอกงามทางด้านชีวิตความเป็นอยู่มีความกินดีอยู่ดีด้วยนั่นคือไพ่ราชาถือไม้เท้าราชาเนี่ยมีอันจะกินอยู่แล้วถือไม้เท้าก็แปลว่าทำงานดีทำงานเก่งมีโอกาสเติบโตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเอาเงินไปซุกซ่อนเอาไว้ตามแบบที่แนะนำไปก็ยิ่งทำให้คุณมีเงินเก็บเยอะแต่เงินเก็บจะอยู่ในรูปแบบของสินทรัพย์หรือว่าอยู่ในรูปแบบของการลงทุนค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ของคนที่มีความคาดหวังสูงแต่มันยังไม่ได้ดังนั้น แล้วก็เป็นไพ่ของคนที่ยังยึดติดอยู่กับคนรักเก่า ยึดติดอยู่กับอะไรเก่าๆ และคนรักเก่าก็มีโอกาสกลับมาด้วย เพราะมีไพ่ Temperance อยู่ในตำแหน่งของคนรักนะคะ แต่กลับมาพร้อมกับไพ่ราชินีพระจันทร์ แปลว่าอึมครึม กลับมาแล้วก็ไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้ดูว่าตั้งใจแน่วแน่ที่จะมาสานสัมพันธ์รักกับคุณใหม่ ไม่ได้ดูว่าตั้งใจที่จะพยายามแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามที่เคยทำให้ต้องเลิกลากัน สำหรับคนที่ไม่ได้มีคนรักเก่าในช่วงเดือนนี้อยู่โสดๆไปก่อนนะคะ เพราะถ้ามีใครเข้ามาส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่คุ้นเคยมาก่อน คนที่รู้จักมาก่อน แต่ว่าเขาจะอึมครึม เขายังไม่ค่อยชัดเจนในการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณว่าตกลงจะเอายังไงกันแน่ ตกลงแค่จะเข้ามาเป็นเพื่อน หรือว่าอยากจะมาสานสัมพันธ์รักนะคะ ดังนั้นเดือนนี้เนี่ยเป็นโสดไปก่อนดีกว่า คนที่เป็นโสดโดยที่ไม่ได้รอใครอยู่เนี่ยไม่ว้าวุ่นใจด้วย แต่ถ้ารอคอยคนรักเก่า คนรักเก่ากลับมาทำให้ว้าวุ่นใจ เพราะว่ากลับมาแล้วก็ยังอึมครึมอึมครึม ตัวคุณเองก็รอคอยที่จะให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรบางอย่าง ไพ่ในใจลึกๆของคุณยังต้องการเขาอยู่ ได้ไพ่หกถ้วย หกถ้วยก็คือการที่นึกย้อนกลับไปในช่วงวันเวลาดีๆ ที่มีต่อกัน แล้วมันก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจที่ทำให้คุณยังรอคอยเขาอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่เขากลับมาพร้อมกับไพ่เก้าเหรียญด้วย ก็แปลว่าเขาก็ยังเติมเต็มอะไรให้กับคุณไม่ได้ ตัวเขาเองมาก็เหมือนมาได้ไม่สุดมาได้ไม่เต็มที่ อาจจะยังมีอะไรรั้งๆเขาอยู่ เขาอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้ว แล้วยังไม่ได้เลิกกับแฟนใหม่ แต่ว่ายังคิดถึงคุณอยู่ก็เลยวนกลับมา หรือว่าเขาอาจจะมีพันธะภาระอะไรบางอย่างในชีวิต ทำให้เขาไม่สามารถมาชัดเจนกับคุณได้ ตัวคุณก็รอคอยไป ซึ่งท่ามกลางการรอคอยก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวงคลางแคลงใจว่าตกลงเขาเอายังไง เขาคิดกับเรายังไงกันแน่ เขาต้องการจะมาสานสัมพันธ์รัก หรือว่าเขาแค่กลับมาเพราะธุระปะปังอะไรบางอย่างนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเชื่อว่าคุณจะไม่รอละ คุณจะเริ่มปล่อยวางจากคนนี้แล้ว เพราะดูเหมือนว่าเขาจะกลับมาแต่ก็ไม่เอาจริงสักที อย่างก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ได้กลับมาเนี่ยเรายังมีความหวัง แต่ตอนนี้พอเขามาอยู่ใกล้ๆแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรสักทีจนทำให้คุณเริ่มรู้เริ่มคิดได้แล้วว่า ก็ในเมื่อคุณก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมเขาขนาดนี้ แล้วคุณก็ยังไม่ได้มีใครใหม่ คุณก็ยังโสดรอคอยเขาอยู่เนี่ย แล้วพอเขามาอยู่ใกล้ขนาดเนี้ย เขาก็ยังไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนสักทีเนี่ย คุณอาจจะคิดได้แล้วว่า งั้นไม่ยื้อต่อไปแล้วดีกว่า ปล่อยวางกับคนนี้แล้วดีกว่า ตัดใจ แล้วไปมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน ทำเงินดีกว่านะคะ เพราะว่าไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่ของการเดินหันหลังจากไปแล้ว แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็ยังเป็นไพ่ของการที่ยังรักอยู่นะ แต่ว่ารักก็ส่วนรักนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้เหตุผลในการที่จะตัดสินอะไรบางอย่างในช่วงเดือนนี้ เพราะเราเห็นแล้วว่าถึงเขากลับมาเขาก็ทำได้แค่เนี้ย เขาก็ทำให้มันดีไปกว่านี้ไม่ได้ มันก็เสียเวลาเราที่จะต้องไปรอค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ดูคุณพยายามจะทำให้มันดี พยายามที่จะเดินไปสู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่แฮงแมน ก็คือการมองเห็นอะไรดีๆในอนาคตเบื้องหน้า ว่าความรักมันสามารถดีได้ แต่เดินไปเท่าไหร่ก็ไม่ถึงเบื้องหน้าตรงนั้น เดินไปเท่าไหร่ก็ไม่ถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ตรงนั้นสักที แต่มันมีไพ่ของการพยายามจะเปลี่ยนแปลง การพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นเข้ามาติดตัวคุณเลย ดังนั้นคุณพยายามมากๆเลยค่ะ ที่จะทำให้สัมพันธ์รักครั้งนี้มันเปลี่ยนสถานะจากคนคุยไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการบอกเขาโดยตรง หรืออาจจะบอกเขาทางอ้อม หรืออาจจะหากิจกรรมอะไรบางอย่างมาทำร่วมกัน หรือว่าอาจจะช่วยเหลือเขา ช่วยเหลือการงานเขา ทำทุกทางที่คุณทำได้แล้ว เพื่อที่อยากจะให้เขาเนี่ยพัฒนากับคุณสักที แต่ว่าไพ่ของเขาเป็นไพ่ของความเรื่อยๆเอื่อยๆมาก และเอาแต่ใจตัวเองด้วย แล้วยิ่งถ้าคุณคอยดูแลเอาใจใส่เขาเท่าไหร่ แทนที่เขาจะทำกลับกลับไม่เป็นเช่นนั้น เขากลับคิดว่ามันกลายเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณก็จะต้องดูแลเอาใจใส่เขาอย่างนี้ไป โดยที่เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้สถานะในการตอบแทนคุณด้วยซ้ำ แต่มองไปในอนาคตไกลๆ เขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ เพราะอะไร เพราะคุณดูแลเอาใจใส่เขาดี ชาวกรกฎเนี่ยเวลารักใครแล้วก็มักจะทำตัวเหมือนแม่นะคะ ดูแลเอาใจใส่รักนี้มีแต่ให้ ทำให้ใครก็ตามที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากชาวกรกฎเนี่ย เขาก็มีความสุข แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าคุณดูแลเอาใจใส่ให้ความรักกับคนที่ถูกต้องหรือเปล่า เพราะบางทีคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียว ไม่รู้จักที่จะให้ตอบหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นคุณลองไปทบทวนดู เพราะไพ่ที่ดำเนินไปเนี่ยเหมือนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เหมือนว่าคุณจะทบทวนได้แล้วว่าคุณน่ะให้เขาฝ่ายเดียวตลอดเลย เป็นฝ่ายพยายามอยู่คนเดียวตลอดเลย เขาดูเหมือนไม่ค่อยพยายามอะไรเท่าไหร่เลย ยกเว้นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะไป กำลังจะเดินจากเขาไปแล้วนั่นแหละเขาถึงค่อยกลับมาพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณ แต่แล้วพอคุณกลับไป เขาก็จะลงอีหลอบเดิมใหม่ ก็จะทำเหมือนเดิมใหม่ ปัญหาเดิมๆใหม่แบบนี้ ทำให้ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจะต้องเด็ดขาดและกับคนนี้ที่เขาไม่ค่อยเห็นค่าคุณเท่าไหร่ เก็บคุณเอาไว้เป็นแค่คนคนหนึ่งที่คอยดูแลเอาใจใส่เขา เป็นแค่ของตาย เป็นแค่ตัวสำรองนะคะ ก็เลยได้ไพ่สิบดาบ มาพร้อมกับไพ่แปดถ้วย แปดถ้วยคือเดินหันหลังให้ทั้งๆที่ยังรักอยู่ สิบดาบก็คือจบแบบเจ็บๆ แต่ว่าไพ่จบไพ่สรุปจริงๆ คือไพ่เดอะสตาร์ นั่นแปลว่าคุณอาจจะเจ็บมาจนครั้งนี้เนี่ย เจ็บครั้งนี้มันชาแล้วมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแล้ว คุณเคยเจ็บมันหนักกว่านี้จากเขา ตอนนี้ถ้าคุณจะเลิกไปเนี่ย อีกใจนึงเนี่ย มันกลับมีความรู้สึกโล่งเหมือนกัน ที่คุณสามารถตัดกรรมจากเขาได้สักที บางทีการที่คุณตัดเขาครั้งนี้เนี่ย ด้วยความเด็ดเดี่ยวของคุณเนี่ย คุณอาจจะตัดได้จริงๆ ตัดโดยที่ไม่ต้องคิดว่าเขาจะกลับมายื้อคุณใหม่เหมือนคราวก่อนๆแล้ว บางคนนะคะตัดเขาแล้วก็กลับมาถามหมอดูว่าแล้วเขาจะมาง้อไหม นั่นแปลว่าไม่ได้ตัดจริง เพราะถ้าตัดจริงเราจะไม่สนใจแล้วว่าเขาจะมาง้อไหม เพราะยังไงก็ไม่เอา นะถ้าเกิดว่าคุณพิจารณาดูแล้วว่าคุณเคยพยายามที่จะดีใส่เขาเท่าไหร่เขาก็ไม่พัฒนากับคุณสักทีเคยพยายามจะตัดเขาเขาถึงกลับมาทำดีแล้วหลังจากนั้นก็หมางเมินไปใหม่หรือเอาแต่ใจตัวเองไปใหม่มันวนลูปแบบนี้มาหลายครั้งครั้งนี้คุณอาจจะเอาจริงสักทีในการที่จะปล่อยวางสุดจะยื้อเลิกยื้อแล้วกลายเป็นคนโสดที่มีความสุขดีกว่าค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ เขาได้ไพ่เลขสามเป็นไพ่ประจำตัวเยอะมากเลย แล้วก็มีไพ่เลขสามอยู่ในหน้าไพ่หลักนี้เยอะมาก ไพ่เลขสามมาพร้อมกับไพ่เดอะมูนและมาพร้อมกับไพ่เวรกรรม แปลว่ามันมีคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์นะคะ ก็ต้องไปดูบริบทชีวิตก็แล้วกันว่าแต่ละคนแต่ละคู่คนเยอะเรื่องแยะมาในลักษณะไหน ถ้าโดยพื้นฐานคนรักของคุณเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว แน่นอนว่าคนเยอะเรื่องแยะก็ต้องเป็นเรื่องของรักซ้อน แต่ถ้าโดยพื้นฐานแล้วเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ก็แปลว่าอาจจะมีเรื่องของพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงที่เข้ามามีบทบาทสำคัญเข้ามายุแยงตะแคงรั่วเอ่ยเข้ามาคอมเมนต์เอ่ยเข้ามาทำให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยมันเปราะบางมันสั่นคลอนความรักความสัมพันธ์เลยค่อนข้างจะตึงเครียดแต่ตัวคุณเองเนี่ยก็ดูว่าพยายามนะคะที่จะทำให้ความรักมันดีขึ้นตัวคุณได้ไพ่ของคนที่พยายามอย่างหนักแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวตัวเขาดูไม่ค่อยพยายามเท่าไหร่แล้วมีโอกาสที่เขาจะไปหลงเชื่อหรือว่าไปหลงระเริงกับบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้ามาแทรกแซงจนกระทั่งหลงลืมคุณไปจนกระทั่งดูแลคุณน้อยลงไปและดูเหมือนมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณจะรู้สึกได้ว่าเขาแปลกๆไม่ค่อยเหมือนเดิมดูมีความลับดูทำอะไรลับๆล่อๆนะคะตรงนี้เนี่ยมันเป็นวิบากกรรมเข้านะเพราะว่าไพ่เวรกรรมเข้ามาพร้อมกับไพ่เดอะมูนเนี่ยแปลว่ากรรมเก่าเข้าสนองทำให้อะไรก็ตามที่คุณอาจจะเคยทำไม่ดีไว้ในเรื่องของความรักในอดีตชาติหรือบางคนอาจจะทำในชาตินี้ก็ได้เคยวอกแวกนอกใจมานะคะตรงนี้แหละมันจะกลับมาสนองนะคะเจ้ากรรมนายเวรจะกลับมาทวงสิทธิ์ตรงนี้คืนเพื่อที่จะทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็บอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเลิกลาหย่าร้างกับคนนี้หรอกแต่ว่าคุณจะต้องปล่อยวางเพราะเขาจะยังกู่ไม่กลับอยู่ในช่วงนี้เขาจะไปหลงระเริงกับอะไรบางอย่างหรือถ้าเกิดว่าเขาหูเบาเขาก็จะไปฟังกับใครบางคนที่เขามาพูดเป่าหูทำให้เขาเข้าใจเราผิดหรือว่ามาพูดเป่าหูทำให้เขารู้สึกว่าแหนงหน่ายเรามีโอกาสที่จะมีใครบางคนที่เข้ามาทำแบบนั้นแล้วเขาก็เชื่อซะด้วยสิในตอนนี้ทำอะไรมากไม่ได้นะคะเพราะว่ากรรมเก่าเข้าเล่นงานนะเพราะฉะนั้นทำได้คือปล่อยวางไม่งั้นคุณจะเครียดเป็นแบบเก้าดาบเลยคุณไปมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานดีกว่าคือในใจลึกๆของคุณได้ไพ่ราชินีถ้วยเนี่ยก็เป็นคนนอยเก่งนอยง่ายอยู่แล้วด้วยและชาวกรกฎโดยปกติก็คิดเยอะคิดมากอยู่แล้วด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์พยายามที่จะรู้ให้ได้ว่าอะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปหรือใครที่เข้ามายุแยงตะแคงรั่วหรือเขามีใครหรือเปล่าอะไรที่คุณอยากรู้เหล่านี้บางทีคุณอาจจะยังไม่ได้รู้เพราะเขาจะหลบๆซ่อนๆปิดบังเอาไว้ก่อนเพราะเขาก็ไม่ได้มีเกณฑ์ว่าเขาอยากจะเลิกกับคุณหรอกดังนั้นเขาก็เลยทำหลบๆซ่อนๆนะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องไปโฟกัสอย่างอื่นปล่อยเขาไปก่อน ยังไม่ต้องยื้ออะไรเขาตอนนี้นะไปโฟกัสเรื่องของการทำงานก็ได้ เรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ก็ได้ไพ่จบไพ่สรุปก็เป็นไพ่ของคนทำงาน ไปโฟกัสเรื่องนั้นไปก่อนเลย ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยถ้าเกิดว่าพื้นดวงของเขาไม่ได้เสียจนเกินไป เขาไม่ได้เป็นคนที่แย่จนเกินไป เดี๋ยวเขาจะวกกลับมาสู่ track ที่ถูกต้องที่ดีได้ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าพื้นฐานของเขาแล้วเนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้อยู่แล้ววอกแวกนอกใจได้ง่าย ๆ อยู่แล้ว ก็อาจจะกู่ไม่กลับเหมือนกันนะคะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ